รุ่งรัตน์ แดเนียลเตะการข้อเอาเซเซเซ
ยกที่หนึ่ง
สวัสดีแฟนๆครับมาดูรุ่งรัตน์กับแดเนียลครับแดเนียลซินบีมวยไทยกับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงรุ่งรัตน์ฝ่ายแดงแดเนียลฝ่ายน้ำเงินครับใส่กางเกงขาวนะครับแดเนียลมีหมัดซ้ายครับ คู่นี้จบไม่สวยนะครับหมดเพียงยกที่2เท่านั้นนะครับโอ้โหรุ่งรัตน์เดินบุกไปก่อนครับโดนแดเนียลเกี่ยวขาล้มลงไปครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ครับคนละ1ทีเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ มาเวทีถ่ายไปฝากครับขอบคุณเวทีมวยราชดำเนินครับศึก RWS ครับ ราชดำเนิน World Series รุ่งรัตน์ดูก็พยายามจะเดินบุกอยู่เหมือนกันนะครับหาจังหวะเปิดเกมก่อนแดเนียลนี่ตั้งรับนะครับรอออกแข้งรอออกหมัดครับ นี่ครับจดจดจ้องจ้องครับด้อมด้อมมองมองกันอยู่ครับ @x285 นะครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับใครชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬาแอดเพื่อนในไลน์เข้าไปดูก่อนครับ @x285 ครับ นี่คือยกที่1นะครับเพื่อนๆครับ รุ่งรัตน์ก็ ดูเชิงอยู่เหมือนกัน แข้งซ้ายไปครับโอ้โหหมัดซ้ายของแดเนียลครับแดเนียลก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับเขาเป็นแชมป์ราชดำเนินนะครับ นี่ครับพิกัดใหญ่ๆพิกัดนี้แหละครับ ค่อยๆขยับไปครับรุ่งรัตน์มีแข้งซ้าย เตะซ้ายไปโอ้โหจะเตะผ่าขึ้นไปเลยนะ งางเข้ามาโอ้โหโดนดักแข้งซ้ายครับ แต่เนี่ยวันนี้มานิ่งครับ รุ่งรัตน์เองก็พยายามหาจังหวะแต่ว่าดูรุ่งรัตน์เป่าปากหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ดูครับเหมือนจะเป่าปากนะพี่รุ่งรัตน์นะ แต่เนี่ยมีต่อยท้องครับ ขยับเข้าไป เดินขยับเข้าไป ยับขวารุ่งรัตน์มีหมัดซ้ายแข้งซ้ายหลุยครับเอา แดเนียลนี่ดูนิ่งนะโอ้โหหมัดซ้ายโดนครับ ระวังนะครับรุ่งรัตน์ครับใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นๆได้ต่อยหมัด 1-2 มาครับเรื่องประสบการณ์ความเก่าไม่ต้องบอกครับอยู่ที่เราอยู่แล้วครับแต่ว่าโอ้โหพลังอาวุธครับโอ้โหเนี่ยโดนหมัดครับ เขาแม่นกว่าครับตีเข่าซ้ายไป ก็จะเชียร์นักมวยไทยออกหน้าออกตาหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเชียร์กันนะเพื่อนๆนะ เตะไปครับมาลุ้นกันครับว่ารุ่งรัตน์นั้น จะสู้อย่างไรครับเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะพอทราบผลกันบ้างแล้วนะครับ ก็อย่างที่หน้าปกคลิปบอกเลยครับ ตัวผมเองก็ลุ้นนะเอาใจช่วยพี่รุ่งรัตน์นะแล้วก็ไฟต์ต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามดูกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับเกมจะจบในยกต่อไปครับเดี๋ยวมาดูจังหวะอาวุธกันครับว่าเกิดอะไรเป็นอย่างไรครับ หมดยกที่1ครับตามต่อยกที่2ครับยกที่1คะแนนเราแพ้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรุ่งรัตน์เนี่ยจำเป็นต้องเดินบุกครับเดินไปต่อยหมัดเลยครับ ศอกขวาครับจามเข้าไปก่อนโดนครับนี่ครับโอ้โหหมัดขวาครับ ดูครับ แดเนียลวนออกแล้วมีต่อยหมัดขวาเตะแข้งซ้ายครับ รุ่งรัตน์นี่หมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับพยายามจะตีครับ วงในครับ แดเนียลสู้ทุกลูกครับวงนอกก็สู้วงในก็สู้ครับหมัดแกก็รอบวกก็โดน มาครับบวกกันแล้วครับมาครับ คนละดอกคนละทีเตะซ้ายไปรุ่งรัตน์ แดเนียลเตะการข้อเอาเซเซเซโดนหมัดตามครับอัปเปอร์คัตไปเอ้า นอ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับรุ่งรัตน์ครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆท้ายคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับพอกันไหมคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุผู้สุคนครับ